สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ อี พี ที่ หก ของ Planet Zoo Minimal นะคะ ค่ะ คือเราแอบมาอัปเดต เรื่องที่น้องสิงโตตีกันนะ สรุปว่าตอนนี้น้องดีกันแล้วนะคะ ไม่ตีกันแล้วเนาะ ก็ ต้องใช้เวลาปรับตัวสักพัก โอเค หลังจากจบเรื่องน้องสิงโตไปนะคะ วันนี้เราก็ ตัดสินใจว่าเราจะสร้างกรงน้อง African wild dog นะคะ เป็นโซน Grassland เหมือนกัน เราคิดว่าโซนข้างหลังข้างๆสิงโตสองฝั่งเราจะทำเป็น Grassland หมดเลยนะคะ ก็มาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า เราไปนั่งดูรูปพวกแบบว่า คาเฟ่ที่เป็นแบบแนว desert minimal ทั้งหลายที่เป็นแบบแนวทะเลทรายมานะคะ เราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยน กำแพงจากกระจกเป็นอย่างอื่นดูบ้างเนาะ ก็ อาจจะ เป็นคอนเซปต์ใหม่ๆอะไรแบบเนี้ย ทีนี้เทคนิคการที่เราจะปรับปรุงกำแพง รั้วนะคะ ถ้าเราทำเสร็จหมดแล้วอะ ถ้าเราอยากปรับ ความสูงหรือว่าเปลี่ยนเป็นกระจกอะไรทั้งหมดก็ทำตามในคลิปนี้ได้เลยนะคะ โอเค สวยงามเรียบร้อย แต่เรามาดูซิว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนดีนะ คิดก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง สุดท้ายสรุปว่าเราจะทำคอนเซปต์เดียวกับ น้องสิงโตเนาะ ก็แบบมีทางเดินให้ ลูกค้าสามารถเดินเข้าไปใกล้ชิดน้องได้นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมเช็คพื้นที่ในกรงด้วยนะคะ ว่าเพียงพอต่อสัตว์เลี้ยงที่เราจะมาลงหรือเปล่า เราจะได้แก้ไม่ยากเนาะ ก่อนที่จะตกแต่ง ของเราพอได้อยู่นะคะ โอเค มาเริ่มตกแต่งทางเข้าที่คนจะเดินเข้ามาดูน้องกันเลยละกัน เอาเป็นอะไรดีอะ ทะเลทรายก็ต้องกระบองเพชรใช่ไหม โอเค เดี๋ยวหากระบองเพชร เวลาเราหมุนของนี่เรากดตัว Z นะคะ แล้วมันก็จะหมุนให้อัตโนมัตินะ ถ้าของมันเยอะเกินไปแล้วตาลายนี่ก็พิมพ์เอานะคะ search เอาว่าเราอยากได้ต้นอะไรเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่า มันเหมือนขาดอะไรไปนิดนึงอ่ะ อืม เราอยากได้กองทราย เดี๋ยวเราหาอะไรมาทำกองทรายก่อนนะ อันนี้น่าจะพอเนียนๆเป็นกองทรายได้อยู่นะคะ ก็ เนียนๆเอา เราเป็นคนเนียนๆอย่างนี้แหละ จริงๆเราอยากได้เป็นแบบหินกรวดสีขาวๆนะ หินที่เหมือนรั้วอย่างเงี้ย แต่ ไม่รู้จะทำยังไงอะ อ่ะ ต่อไปเรามาทำด้านข้างนะคะ ทำรั้วรอบเลยนะ เราคิดว่าจะเป็นแบบ โครงสร้างตึกรอบๆเลยนะ เราจะใช้สีขาวนะคะ เพราะว่ามันจะได้ตัดกับสีกำแพงเนาะ แล้วคือ รั้ว ไม่สวยเลยอ่ะ มันไม่ตรงช่อง เดี๋ยวเราเปลี่ยนรั้วให้ตรงช่องทำรอบเลยนะคะ เราทำหมดทั้งสี่ด้านเลย โอเค อันนี้ครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ แต่ว่า ถ้ากระจกมันเสมอกับไอ้ส่วนโค้งของกำแพงเกินไป เราว่ามันไม่สวย เราจะปรับลงมาเอาแค่ สิบสอง เมตรพอนะคะ ก็ปรับให้มันเท่าๆกันเนาะ อ่าได้แล้ว แล้วก็มุมซ้ายมือนะคะ กำแพง พื้นที่มันอาจจะไม่เท่ากันแหละ เราพยายามหาอะไรมาใส่แล้ว แต่ว่ามันไม่โอเคอ่ะ เดี๋ยวเรา ต้องหาอะไรมาแปะดูนะคะ ว่าต้องใส่อะไรถึงจะโอเค อืม สรุปน่าจะเป็นต้นไม้นะคะ แต่ว่า ใส่ต้นใหญ่เกินไปมันไม่เข้ากับทะเลทราย เดี๋ยวลองใส่ต้นเล็กๆดูแล้วกัน ประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่นะคะ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะทำเป็นเต็นท์นะคะ อันนี้เราคิดว่ามันน่าจะเรียกว่าแบบเป็นสไตล์โมร็อกโกอะไรอย่างงี้ปะ เราจะทำเต็นท์เต็นท์ทิปของเรานะคะ ไม่ต้องมีโครงสร้างอะไรทั้งนั้น เอาผ้ามาแปะๆกัน แล้วก็สามารถเป็นเต็นท์ได้ให้น้องมานอนในนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันค่ะว่าทำยังไงเนาะ คือเราก็ไม่ได้เก่งอะนะคะ เราก็เลยหาอะไรที่มันเป็นแบบ basic basic ง่ายๆอะคืออะไรมาปรับแต่งได้ก็ลองเอามาแปะๆกันดูอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่อาจจะหาแบบดีๆหน่อยที่เราแบบโอเคแบบนี้เราสามารถทำตามได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ประมาณนี้น่าจะได้ แล้วก็เต็นท์มินิมอลมันจะชอบมีอะไรอยู่บนหัวเต็นท์ด้วยใช่ปะ แล้วหาอะไรมาแปะกัน อันนี้คืออะไรอะไม้กวาดปะ แต่เราเอามาเป็นหัวเต็นท์นะ <laughs> เนียนมาก หรือว่ามันมีอย่างอื่นที่มันเนียนกว่านี้ไหมเดี๋ยว ลอง ลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดูนะ ลองเอามาแปะดู มันอันใหญ่เกินไปไม่ได้สรุปอันเดิมแหละ กดแบ็กกลับได้เลยนะคะ <laughs> คือขี้เกียจเปลี่ยนละ เมื่อกี้แอบเอาแบบเต็นท์ขึ้นมาดูนะคะ เออ มันยังไม่มินิมอล เดี๋ยวหาอะไรมาห้อยมันหน่อยแล้วกันนะ แบบนี้น่าจะพอได้ไหม อืม ก็ได้แหละ <laughs> โอเค สรุปว่าอย่างนี้นะ แล้วก็เต็นท์มันต้องมีด้านหลังเนาะ เดี๋ยวหาผ้ารูปสามเหลี่ยมมาแปะหน่อยแล้วกัน ไม่รู้มันมีลายเดียวกันหรือเปล่า แต่เท่าที่เห็นมันมีแค่ลายนี้นะคะ ก็ น่าจะได้ละค่ะ เพราะมันมีแค่ลายเดียวเนาะ <laughs> ก็คงต้องใช้อันนี้ แต่ว่ามันไม่พอดีกันอะ ไม่เป็นไรก็เป็นเต็นท์แบบ คิดซะว่ารูดซิปเปิดเอาแล้วกันเนาะ เปิดนิดนึงให้ลมเข้าอะไรประมาณนี้แหละ อันนี้เราก็จะก๊อปเพิ่มอีกสัก สองสาม อันนะคะ แต่ว่าแบบขนาดสูงต่ำไม่เท่ากันเนาะ เพิ่ม layer ให้กับเต็นท์นะคะ แล้วเราก็จะหาของตกแต่งนิดหน่อยนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเต็นท์ เพราะว่ามันสีขาวมันจะได้ตัดแล้วก็มันเข้ากับ ฉากข้างหลังเราด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ซีนเต็นท์ของเรา เดี๋ยวเราจะก๊อปทั้งยวงไปไว้อีกมุมหนึ่งด้วยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวที่นอนจะน้อยไปสำหรับน้อง เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำ เอ่อ ของเล่นให้น้องนะคะ เป็นมุมไว้ให้น้องกระโดดเล่น แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองทำดูก่อนแล้วเดี๋ยวพอเอาน้องมาใส่ ก็ค่อยดูแล้วกันว่ามันใช้งานได้ไม่ได้อะไรยังไงอีกที ค่อยมาแก้กันใหม่เนาะ เราอยากทำที่กระโดดให้น้องเพราะว่าไอ้พวก เอ่อ ที่กระโดดที่เขามีมาให้ ให้น้องปีนป่ายอะค่ะ สีมันไม่ได้นะ <laughs> เราก็เลยอยากทำใหม่ที่สีมันเข้ากับ เอ่อ สไตล์ที่เราทำคอกน้องอย่างเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เป็นสไตล์มั่วๆในแบบเราเองนะคะ โอเค มาดูของเล่นอื่นของน้องกันดีกว่าว่าน้องต้องการของเล่นอะไรบ้างนะ อันนี้เป็นสปริงเกิลนะคะ ส่วนใหญ่สัตว์โซน grassland จะชอบให้ใส่สปริงเกิลนะ เออ แต่ก็เคยทำกรงจระเข้ก็ใส่สปริงเกิลเยอะเหมือนกัน ก็คือแบบ ที่พ่นน้ำให้น้องอะไรเงี้ย อากาศมันร้อน โอเค แล้วเราก็มาใส่ที่นอนให้น้องในเต็นท์นะคะ อ่า ที่นอนสัตว์ก็หลักการเดียวกันเลยค่ะ คลิกที่ ที่มันเป็นแผ่นๆเหมือนที่นอนอ่ะ แล้วก็ดูขวามือว่าอันเนี้ยมีสัตว์อะไรนอนได้บ้างเนาะ ก็ ทริคเดียวกันกับที่ใส่ถาดอาหารใน อี พี ที่แล้วเลยนะคะ โอเคได้แล้วค่ะ ต่อไปเราจะเอาน้องมาลงแล้วนะคะ แล้วก็เข้าไปดูก่อนว่าน้องอยู่ตัวผู้กี่ตัว ตัวเมียกี่ตัวฝูงหนึ่งเนาะ แล้วเราก็เลือกเอา เวลาเราเลือกสัตว์มาลงเราจะพยายามดูสัตว์ที่มันมีเหรียญนะ ต่ำสุดก็คือเหรียญทองแดง เพราะว่าการติดเชื้อหรือว่า อืม เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบว่ามันจะไม่ป่วยง่ายอะไรประมาณนี้ ไม่ติดเชื้อง่ายอะ ก็คือต้องดูแถบที่เป็นรูป รูปบวกอะค่ะ ถ้ามันแดงก็ไม่ควรจะซื้อนะคะ เมื่อกี้ตอนแก้ไขรั้วเราลืมใส่ ประตูให้พนักงานนะคะ <laughs> ก็เลยเอาสัตว์มาลงไม่ได้ ใส่ประตูแล้วก็ไป set up staff zone เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราบวก lion กับ dog ไปเลยนะ อาจจะให้ดูสัก สองสามกรงโซนนี้ อ่า เราลืมใส่ถาดอาหารให้น้องนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะใส่น้ำให้น้องเนี่ยนะ เพราะน้องไม่มีแหล่งน้ำเนาะ ไม่ เราไม่ได้ทำบ่อน้ำในนี้ ก็ใส่ก๊อกน้ำให้น้องไว้ดื่มน้ำด้วย อ่า แอบเห็นพนักงานวิ่งเอาน้องมาส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่ป้ายใส่ลำโพงเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูน้องกัน แทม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  อ่า ไม่มีซาวนะคะ ต้องทำเอง อุ้ยน้องแอบลายเดียวกับรั้วที่เราทำเลยอะ <laughs> คือกลมกลืนมากจ้า โอเค เพื่อนๆน้องก็กำลังมาเหมือนกันจ้า อุ้ย อ้าว ทำไมมันขึ้นสีส้มอ่ะ เหมือนพื้นที่มันจะน้อยไปนะคะ แต่ว่าเอาแบบนี้ไปก่อนเนาะ ก็ลองดูไปก่อน มันยังส้มอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาปรับพื้นผิวให้น้องหน่อยนะคะ เพราะว่าพื้นผิวยังไม่โอเค ตรงแถบสีแดงเทอเรนมันขึ้นเป็นแบบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองอะ เรามาปรับนิดนึง มันจะได้เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ มันเพิ่มเป็นสีเขียวๆเรื่อยๆเนาะเมื่อกี้ โอเค แล้วเรา ส่วน hard shelter นี่คือที่นอนน้องนะคะ หรือหลังคา เดี๋ยวเราค่อยมาทำทีหลังแล้วกันเนาะ ไม่เป็นไร เท่านี้น่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูมุมมองลูกค้าสิว่าเวลาลูกค้ามาดูน้องจะเป็นมุมมองแบบไหนนะคะ เออ คือเราเห็นแต่หมวกแมงมุมนะคะ <laughs> หมวกแมงมุมเด่นมาก ไม่เห็นน้องเลยจ้า ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปหาแบบหลังคาแบบโมร็อกโกมาหน่อยแล้วกันที่มันแบบว่าทำไม่ยากมากอะไรเงี้ย มันเป็น hard shelter ให้น้องเนาะ มันจะได้ขึ้นแถบสีเขียวหมด น้องจะได้ไม่มีปัญหาอะไร ชีวิตความเป็นอยู่จะได้ดี โอเค เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจมาพูดคุยกันได้นะคะ ในช่องคอมเมนต์ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ